อ้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพอกันคือเก่าเด้อ กับสวัสดีตอนของเขาใหญ่ นี่มาหอดไม้พี่น้อง ทงหน้าเขาหน้าแซง ว่านกปลามันสิขึ้นบ่ หลังจากฝนตกช่วงเสมอเนาะพี่น้องเนาะ ที่ลองมาเบิง วันนี้ก็ออกได้ออกมากับเจ้า น้องไห้ นกไม้กำลังติดเลยเด็ดตัวหนึ่งพี่น้องออกสามสี่ครั้ง ก็สิเอาขึ้นเมียนต้นนี้ พี่น้อง นี่ ต้นไม้นี่พี่น้อง แต่ก่อนเอาเจ้าหน้าบงมาน ติดสองเลยพี่น้อง ต้นนี้ ปุ่มนี้ เอาเอานกขึ้นก่อนพี่น้อง นี่ก็เอาขึ้นเมียนแล้วเด้อพี่น้องปุ่มนี้ อ่ะลุ้นน้ำกันนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังสองโมง ทวนพี่น้อง ของวันศุกร์ ที่สามสิบพี่น้อง อ่ะลุ้นน้ำกัน ว่าเจ้าน้องให้สิคันให้บ่ ตอนมาก็เห็นนกบินขึ้นอยู่สองตัวแต่บ่ได้ยินเสียงขันพี่น้อง เอาลุ้นน้ำกัน ว่าเจ้าน้องให้ สิคันบ่ สิดึงเอานกปลามาได้บ่ลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าก็สิได้พักอยู่เถียงพุ่นละ เถียงหน้าตัวนั้น บ่อนเก่าพี่น้อง อ่าติดตามพี่น้อง เอา พี่น้อง นกต่อกับ คันซองสำรวจ ก็มิดพี่น้องเอ้ยนกป่าก็บ่ได้ยินเสียงคันคนก็ยัวๆพี่น้องปลูกไร่ปลูกมัน เกี่ยวข้าวแหน่ นกป่าก็จักหายไปทางใดเบิด เห็นนกป่าคู่หนึ่งนกต่อเหียกใส่แล้วก็มิดไปเลยพี่น้อง อ่าเสร็จแล้วนกลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อเอานกลง ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ สองน้อยๆของสวัสดิ์ตอนนกเขาใหญ่แน่ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งอีก อ่า สวัสดีเด้อพี่น้องเด้ออ่าสบายดีพี่น้อง